สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจตน์ ศรีมัจฉา รหัสนักศึกษา 634107104 วันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าขนมจีบกุ้งครับ ส่วนผสมจะมีดังนี้ครับ 1นะครับก็คือจะเป็นหมูสับนะครับก็จะเป็นกุ้งสับนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับก็จะเป็นน้ำตาล เกี๊ยว ใบตองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของผักเคียนะครับไข่กระเทียมเจียวแป้งข้าวโพดผงปรุงรสนะครับ ต่อไปจะเป็นน้ำมันงาซอสหอยนะครับแล้วจะเป็นซีอิ๊วขาวครับ ต่อมานะครับวิธี แรกเลยที่เราจะทำนะครับก็คือนำ กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับในสามเกลอเนี่ย นำมาตำให้เรียบร้อยเลยครับคือตำให้ละเอียดเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือหน้าตาของสามเกลอครับ ต่อมานะครับก็คือจะนำสามเกลอเนี่ย มาผสมกับหมูนะครับแล้วก็กุ้ง ที่เราเตรียมไว้นะครับ สับไว้เรียบร้อยนะครับมาผสมกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีการปรุงรสนะครับด้วยซอสหอยนะครับนี่เพื่อเพิ่มความรสชาติให้มันกลมกล่อมครับต่อมาครับก็จะเป็น ในส่วนของผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเลย จะเป็นน้ำมันงานะครับเพื่อเพิ่มความหอมงาให้กับตัวขนมจีบนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของไข่นะครับ ใส่ประมาณสักครึ่งฟองครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปด้วยนะครับแป้งข้าวโพดครับเพื่อทำให้ ตามสูตรครับ <laughs> นี่หลังจากนั้นแล้วก็คนไปเลยครับขยำไปเรื่อยๆขยำให้ตัวที่เรา ขยำไว้นะครับให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเราจะนำแผ่นเกี๊ยวนะครับมาหั่นนะครับหั่นตรงขอบ4มุมนะครับเอาแบบง่ายๆครับ หรือแล้วแต่จะหั่นกลมๆก็ได้นะครับ แล้วแต่คนสะดวกครับนี่ครับก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะนำมาห่อนะครับด้วยการนำไปชุบนะครับชุบน้ำแล้วก็ไว้ข้างบนนะครับไว้บน ทำเป็นรูไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำ ตัวหมูกับกุ้งสับที่เราเตรียมไว้นะครับนำมาใส่ไว้ แล้วก็ทำการห่อนะครับนี่จะได้ประมาณนี้ ทำการห่อเลยครับนี่ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ค่อยๆกดนะครับทำแบบว่าห่อแบบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูรูปทรงกันว่าจะเป็นประมาณไหนครับ นี่ครับก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับนำใบตองนะครับมาไว้บนลังถึงนะครับ อาจจะทาด้วยน้ำมันก็ได้นะครับ หรือไม่ทาก็ได้ครับเพราะว่าทางจริงทางใบตองเขาก็ไอ้นี่อยู่แล้วครับ เขาก็กันได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ทา กันไว้เฉยครับต่อมานะครับเราก็นำขนมจีบที่เราห่อไว้นะครับนำมาใส่ไว้ในลังถึงนะครับ ลังถึงนี่คือเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับถึงจะใส่ครับจากนั้นนะครับ ก็ปิดฝาครับประมาณสัก15นาทีครับ จากนั้นครับเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับจะมีพริกก็จะเป็น ซีอิ๊วน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับนี่ก็ซีอิ๊วขาวครับเราจะมาผสมกันเลยครับ ผสมเข้าไป น้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไป จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็จะมีพริกอีกหนึ่งส่วนนะครับคือเราจะเอาพริกเนี่ยไปตำนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มา ให้เขามีรสชาติมากขึ้นนะครับ ในน้ำจิ้มครับ ได้แล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็ใส่ลงไป นะครับ เสร็จแล้วก็คนนะครับ ให้ส่วนผสมที่มีนะครับเขาเข้ากันนะครับ หน้าตาก็จะได้หน้าตาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ไม่ได้แบบ ขี้เหร่นะครับ ก็ นี่แล้วก็เราก็มาดูขนมจีบนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ขนมจีบกุ้งนะครับ
อ่ะเอา
สูตรผมนี่มาดูจากผู้รีวิวเลยครับ
ได้ยัง อ่านทั้งงานอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเลย
ก็เป็นแม่ผมเองครับ
ทั้งงานเลยแล้ว
จิ้มเลยจิ้มเลย
<laughs>
เค็มแต่เค็มเกินนะ
แม่ผมจะบอกว่า
เอาเลยครับ
ใบตอง
อืม อืม
จบนะครับ
อร่อยมาก เยี่ยม
เยี่ยม